กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass วันนี้วันอะไรเนี่ยวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ต้องเมาส์มีม โอเค part นี้จะเป็นยังไงนะครับ อืม กูเผลอเปิดกล้องหน้า สวัสดีโบเอง แหมมาและมีมแรกก็ชิวๆก่อนนะครับ เมื่อโลโก้ไม่ได้ออกแบบโดย graphic design ใครเห็นเป็นเหมือน มันจะมีสองแบบนะ แบบแรกจะเห็นเหมือนเหมือนร้านอาหารเหมือนบ้านนะครับ ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ แต่แบบที่สองคงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นแบบไหน อาชีพเดียวกันแท้ๆอย่าต่อยกันเลยครับ <laughs> ก็เขาเป็นนักมวยไหมเขาต้องต่อยกันสิ ผมเจอแบบนี้บ่อยๆ พี่คะพี่คะ ว่าไงครับรุ่นพี่ รุ่นพี่ อ้าว เป็นรุ่นน้องเหรอผม บ่อยยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่ค่อยเก็ตแฮะ หรือยังไง อ๋อ ทักผิดอะไรประมาณนั้น เพื่อน ฝนตกหนักขนาดนี้ครูไม่มาสอนหรอกครู เอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็ ถ้าพูดถึงดีก็ดีนะ คือครูเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาใช่ปะ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยก็ เว้นไว้ก็ได้นะครับครู อกหักจากสิบคน อกหักจากคนคนเดียวสิบรอบ แบบนี้เขาเรียกว่าเจ็บแล้วไม่จำนะครับ ไอ้อกอกหักจากคนคนเดียวสิบรอบเนี่ย อืม จะว่าไปความรักมันก็ออกแบบไม่ได้นี่ครับ ก็ว่าเขาไม่ได้นะครับ ที่เขาจะเจ็บและไม่จำ เพราะ มันก็เป็นความรักของเขานะครับ แล้วผมไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย อ่าฮะ ใครอยากมีต้นคริสต์มาสแบบนี้บ้างนี่ครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นร้านหมูกระทะนะ เขาก็เลยทำต้นคริสต์มาสแบบนี้เนี่ยแต่ทางที่ดีผมขอเนื้อกับผักด้วย น้ำซุปเตาด้วยดีกว่า ครบเซตไปเลย <laughs> ไซเบอร์พังนะครับ แบบนี้ครัวพังนะครับ ไม่ใช่ไซเบอร์พัง ครัวพัง ส่งปลาร้าไปให้เพื่อนที่อเมริกา เมื่อถึงมือผู้รับเขาตีกลับมา แล้วแนบเอกสารมาพร้อมกับข้อความว่า ท่านสายการบินของเราขอแสดงความเสียใจที่สัตว์เลี้ยงของท่านได้เสียชีวิตแล้ว เฮ้ยเมืองนอกเขาก็ เขาไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออาหาร แต่สภาพแบบนี้เรียกว่าเสียชีวิตผมว่าไม่ใช่นะครับ ก็มันเป็นปลาแดกอะมันเป็นปลาร้าไปแล้ว มันเน่าขนาดนี้ครับ ว่าแต่ อย่าบอกว่าแอบเปิดดมนะ <laughs> ไม่ดีนะเปิดดมนี่ ผมว่าเครื่องเครื่องบินไฟนั้นไม่ได้ขึ้นอ่ะจริง อ่าฮะสองมีมารวมกันนะครับเออน่ามาเป็นอสูรเถอะเคียวจูโร่ บอกว่าไม่เป็นไง <laughs> เจ้าสีจัง <laughs> แล้วทำไมต้องมีคำหยาบด้วยเนี่ยอืมเจอจากหมูอ่ามีมมีมอะไรวะซาลาเปาปลาเค็มไม่ใช่อ่ะ อ่ามีมให้ทำให้ทำอะไรวะกูจำไม่ได้ให้ทำขนมอะไรสักอย่างนี่แหละ ซีรีส์จีนไม่ใช่สิซีรีส์เกาหลี เอออะไรก็ช่างเนี่ยผมลืม อ่า เธอเองก็เป็นผู้ใช้ใช้ไสยเวทได้นะ วิชาไสยศาสตร์ไสยไสยศาสตร์เนี่ยมสาม แล้วดูหน้าปก ไม่มีศาลพระภูมิด้วยเนี่ย เอาจริงๆผมเคยเห็นเซต เซตหนังสือพวกนี้อยู่นะ แบบแม่งมาเป็นเซตนะครับมีวิชาวิชาแง้นด้วยไม่ใช่วิชาแง้นวิชาภาษาไทยนะครับแต่เป็นภาษาสกอยอ่ะเออ อืมร่างกายผมทั้งวันที่ไม่ได้ทำหาอะไรทั้งนั้น เอาจริงๆมันมีสาเหตุนะแต่เราไม่รู้ว่าสาเหตุมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกปวดอ่ะอย่างผมเนี่ยผมนั่งทำงานหน้าคอมแบบนี้นะครับใช่ผมผมจะปวดช่วงนี้ ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่นั่งหน้าคอมเฉยๆ หลายคนเป็นละสิแต่ที่หนักสุดนะครับ ตกหมอนไอ้เหี้ยนี่ยังเจ็บ อ่ารู้สึกว่ามีมอสูรตัวนี้จะมาเยอะแล้วเนี่ยไอ้อาคาสะเนี่ยแถมเป็นอาคาสะประกันภัย <laughs> มีมตัวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมไปเจอรูปนี้มา มีคนถามว่าใช่ผมไหมนะครับ ผมเองก็มานั่งคิดอยู่เหมือนกันนะว่าใช่ผมหรือเปล่า <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่าใช่ผมไหมเนี่ย อืมเหมือนไหม อ่าฮะมีมแปรซับนรกอีกแล้วดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะทำให้ฉันล้มลง หลังจากที่ฉันล้มลง เดี๋ยวฉันจึงวางแผนอันนี้วางแผนอยู่ให้ล้มลงอันนี้อยู่ในแผนหลังจาก อ่าให้ฉันล้มลงหลังจากที่ฉันล้มลง มึงล้มแบบ Inception เหรอหรือยังไง อืม ผมไม่เก็ตมีมนี้แฮะไปไหนไปเรียนฝรั่งเศสไหนพูดให้ฟังสิ ลามองดูวัวปูดองมองบัววัวมองดูบัวบนลานเบียงบนลาเบียง มันมัน มันใช่ภาษาฝรั่งเศสไหมเนี่ยภาษาอะไรวะเนี่ยถ้าแต่ถ้าพูดเร็วๆมันก็คล้ายๆเหมือนกันนะ ลามองดูวัวปูดองมองบัว วัวมองดูบัวบนลาเบียง ใครที่รู้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันมีความหมายไหมเนี่ยปราณไหว้ครูรูปแบบที่หนึ่ง ปราณเจราจริยาโหนติ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตั้งแต่มูฟวี่รถไฟนิรันดร์ฉาย กูก็กลายเป็นอสูรขายตรง เอาจริงอ่านในมังงะมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่พอมาใน ในมูฟวี่นี่คือมันขายตรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใครที่เคยไปดูมาแล้วเนี่ยผมผมยังไม่ไปดูเลย จริง แล้วคิดว่าบ้านผมคงไม่เข้านะครับ ถ้าเข้าคงจะในเมืองนู่นนะครับแถวบ้านผมคงไม่มีอ่ะ อืมอันนี้มีอะไรเอ่ย เกมเหรอ เริ่มไม่มั่นใจพวกมันเข้ามาทำไม แข่งกันจีบสาวปล่อยให้กูยืนรอแห่อยู่ในห้องอย่างโดดเดี่ยว <laughs> เข้ามาแต่ละทีจีบกันจนไม่มีใครสนใจพี่ยังกูเลย <laughs> Phasmophobia นี่ครับ เฮ้ยเอาจริงดิ เดี๋ยวนี้เทรนเข้าไปในบ้านผีสิงเนี่ยเขาจีบกันเหรอหรือยังไง ผมไม่ได้ติดตามนานแล้วนะ ไอ้คลิปพวก Phasmophobia เนี่ย เขาจีบกันจริงๆเหรอหรือยังไง ถ้าเป็นพวกสตรีมเมอร์พวกอะไรนี่ก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับเขาอาจจะเล่นมุกอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเล่นด้วยกันจริงๆ ทุกวันนี้มันก็ไม่แปลกนะที่เจอผู้หญิงมาเล่นเกมอ่ะแต่ เจอแล้วจีบเลยเหรอหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวนะ ช่องไหนเนี่ย เปรตหัวพัดลม Lovely Family ที วี นะครับ อือฮึ รู้สึกว่าจะมีเปรตชนิดใหม่โผล่มาอีกแล้วนะครับ หลังจากสี่เดือน ผมก็กรอกขวดนี้ให้เต็มได้สำเร็จ ยังไงอ่ะ มันบูดเหรอ ใช่ไหม มันบูดแล้วมันก็ฟูขึ้นเรื่อยๆเหรอ โชคดีขนาดไหนแล้วนะครับ ที่ขวดไม่ระเบิดนะ โอ้โลไรเดอร์นะครับ มึงโลขนาดนี้มึงก็ไม่ต้องปั่นแล้วนะ <laughs> มึงไม่ต้องปั่นแล้วเนี่ย อืม ดีดี มันจะแต่งโลไปทำไมวะ อ่า อีก อีกลายหนึ่งครับ เออ อันนี้ออกแบบมาดีเว้ย ที่ปั่นไม่ติดเนี่ย แต่ว่าเชสซีนี่ติด แบบนี้แล้วมึงจะเลี้ยวยังไงวะเนี่ย เออ เลี้ยวปุ๊บเชสนั่นไง <laughs> โอเค โอเค ต้องนี่แล้วเหรอพี่ อะไรเหรอ ทำไม อุลตร้าแมนแปลงร่างแล้วเกี่ยวอะไรกับ Free Fire อ่ะ ทำไมอ่ะ Free Fire เป็นอะไรอ่ะ ไววิปเป็นอะไรอ่ะ พับจีเป็นอะไรอ่ะ ผู้คนเป็นอะไร คนเล่นเป็นอะไรอ่ะ ไปทั่วแล้วไหม แว่นไซเบอร์พังงงกับสิ่งนี้นะครับ หลังๆมาเริ่มงงแล้วเนี่ย อ่า ดูนี่ครับ เดี๋ยวคนเดียวกันไหม ดูก่อน อ่า อ่า ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นดูได้ เล่นกลให้เด็กดู <laughs> โอเค มุกนี้เคยเห็นแล้วนะครับ แต่คนเล่นเยอะกันจังวะ อืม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 ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก <laughs> มองไม่เห็นหน้าเลยเวทีนี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้
Fighting till the end, knowing who I am. I'm made for battle of the honor. Soldiers never cry. Fighters won't get tired. Fighting till the end.